สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะมาชมการแสวผ้านะคะ ที่พัฒนาชุมชนนะคะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เฉลิมฉลองครบรอบ 238 ปี จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ร้อยดวงใจจากภูมิปัญญา สู่ผืนผ้าชาวศรีสะเกษกิจกรรมการแสวเก็บลาย ผ้าพื้นถิ่นอัตลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันที่ 3-5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ณ สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นการแสวผ้าของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นผ้าโบราณนะคะ ก็จะมีการแสวนะคะ ผ้าถุงหรือผ้าสิ้นนะคะ จะมีเป็นลายตะขาบนะคะ ที่เป็นการต่อผ้านะคะ นี่เป็นต่อผ้าอะไรคะผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมคะ
ผ้าไหมค่ะ
อ๋อผ้าไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต่อมากี่โมงแล้วคะเนี่ยผ้า
ตั้งแต่เช้านะคะ
ผืนนี้ค่ะ อ๋อเช้าใช่ไหมวันนี้จะเสร็จใช่ไหมคะ
วันนี้ไม่เสร็จหรอคะ
เสร็จไหมคะ
ไม่เสร็จค่ะ
อ๋อไม่เสร็จนะคะ
ค่ะ
ค่ะ นี่เป็นผ้าไหมเหมือนกันใช่ไหมคะ
จ้าผ้าไหมจ้า
อ๋อค่ะ ต่อได้เยอะหรือยังคะ
จ้าได้เยอะแล้วค่ะจะเสร็จแล้วค่ะ
สวยเนาะเป็นลายอะไรคะ
ได้ตะขาบค่ะ
ลายตะขาบเนาะค่ะ มีหลายสีนะคะ มีสีขาวเนาะ
จ้า สีขาวสีแดงสีเหลือง
สีเหลืองแล้วก็สีแดงนะคะ
จ้า
นี่จะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
จ้าจะเสร็จแล้วนึกว่าเรามาสาย ยังมีคนมาสายคนเราอีก
เนาะเพิ่งมาจากโรงพยาบาล
ค่ะเห็นไหมคะว่าการต่อผ้าต่อผ้าแสวที่
เสร็จ
พัฒนาชุมชนนะคะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะทำอย่างประณีตมากเลยนะคะ
มาจากโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลมา
ก็คือ
บ่นี่คุณสามี
ใช้ความเพียรมากเลยนะคะ
ค่ะ
คุณสามีตกรถ
ค่ะ นี่รับจ้างต่อผ้าแสวด้วยไหมคะ
ถุงเพื่อน
ที่บ้านคะ
ทีหนึ่งแล้ว
จ้ารับจ้า
อ๋อรับใช่ไหมคะขั้นต่ำเท่าไหร่คะที่แสวผ้าเนี่ยค่ะ
ขั้นต่ำหกร้อยจ้ะ
หกร้อยบาทเป็นผ้าถุงหรือว่าเสื้อคะ
เสื้อค่ะ
อ๋อเป็นเสื้อใช่ไหมคะ ก็คือขั้นต่ำหกร้อยบาทนะคะ ที่ทำการแสวผ้าแบบนี้นะคะ จะมาทั้งสามวันเลยไหมคะ
สามวันค่ะ
อ๋อสามวันเลยเนาะค่ะ
จ้ามาจนเสร็จแล้วค่ะ
มาจนเสร็จผ้าเนาะผ้าแสวนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มอื่นกันนะคะว่า แสวผ้าถึงไหนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกลุ่มน้องๆเขานะคะที่
เอาส่งลูกแล้วเข้าบ่ได้นั่งแล้วหลงเวลา
กลุ่มนี้ก็จะมีฝีมือในด้านการ แสวนะคะ แสวผ้า
ค่ะ
แสวผ้าถุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาจากไหนกันคะ
อันนี้มาจากบ้านหนองแรงค่ะค่ะ
อ๋อบ้านหนองแรงก็คือทำโอท็อปของคุณหารเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะเกี่ยวกับพวกกระเป๋าผ้าผ้าทอทั้งหมดเลยเนาะ
พวกผ้าทอค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้แสวได้เยอะหรือยังคะ
มาแถว อ๋อใส่ได้เท่านี้ค่ะ วันนี้
จะเสร็จแล้วยังคะ
ได้แค่นี้ละค่ะยังค่ะ
อ๋อวันนี้จะเสร็จไหมคิดว่า
ไม่เสร็จค่ะ
อ๋อไม่เสร็จ
เดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
ค่ะพรุ่งนี้มาใหม่ค่ะ
อันนี้เป็นลายอะไรคะเนี่ย
อ๋อ ทีนี้เรียกว่าตีนตะขาบค่ะ
อ๋อตีนตะขาบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลายนี้เป็นที่นิยมของที่เขตอำเภอคุนหารเนาะ
ค่ะ
จังหวัดศรีสะเกษนะคะทำเป็นพวกอะไรผ้าถุงเสื้อใช่ไหมคะ
ต่อค่ะ รอยต่อค่ะ
อ๋อ เป็นรอยต่อ โดยไม่ต้องใช้ผ้า
ค่ะ ไม่ต้อง
เดี๋ยว
รีด
ใช้
เย็บใช้
ใช่ไหม
เย็บค่ะ
การเย็บ
อ๋อ ใช้ตัวนี้เย็บติดไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
เป็นลายตะขาบนะคะ
ใช่ค่ะ
ถึงยัง
ใช้กี่สีที่ทำอยู่
แล้วผมใช้สามสี
ที่ทำอยู่ใช้สามสีค่ะ
อ๋อ มีสีอะไรบ้างคะ
ก็มีสีเหลืองสีขาว
สีเหลือง สีขาว แล้วก็
ก็จะ
ใช้
สีแดง
มีสีแดงค่ะ
สีแดง
อ๋อค่ะ
สามสีค่ะ
อันนี้เป็นผ้าไหมหมดเลยใช่ไหมคะ
ผ้าไหมค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะว่าผ้าไหมที่เขตอำเภอคุนหารนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ มีความเงาแล้วก็สวยมากนะคะ เป็นผ้าโบราณนะคะ ลายโบราณ
ต่อยังต่อสี
แล้วรับ ทำผ้าแสวอะไรด้วยไหม
ใช่ไหมคะ
เสื้อแสวอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงค่ะ
อ๋อ ทั้งผ้าถุง เสื้อตัวเท่าไหร่อะที่รับแสวเนี่ยค่ะ
ก็ส่วนมากก็จะมีตัวละมันแล้วแต่แบบนะคะ
อ๋อค่ะขั้นต่ำนะคะ
ส่วนมากก็จะมีขั้นต่ำก็ตัวละแปดร้อยค่ะค่ะ
แปดร้อยใช่ไหมคะเสื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วผ้าถุงที่ต่อเชิงนะคะ
ก็ถึงที่ต่อเชิงมันก็แล้วแต่ราคานะคะคือว่ามันอยู่กับหน้ากว้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หน้ากว้างของผ้าถุงนะคะ
อ๋อค่ะ
บางทีอาจจะว่างไม่เท่ากันค่ะ
อ๋อค่ะ
มันจะห่างกันน้อยๆหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นพันขึ้นได้ไหม
ก็ถ้าถ้าต่อนี่ไม่ไม่ไม่ถึงค่ะ
ต่อ ต่อเชิงผ้าถุง อ๋อไม่ถึงใช่ไหมคะ
ประมาณตัวละสองร้อยสองร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อสองร้อยห้าสิบค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่ไปดูกลุ่มอื่นก่อนนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะเห็นไหมคะว่าการต่อผ้าแสวผ้าเนี่ยค่ะ ต้องประณีตมากเลยนะคะ ก็คือต้องจับนะคะ มีคนจับแล้วก็มีคนแสวนะคะ เพราะว่า
เรื่องเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยว
จะทำให้ผ้าเนี่ยค่ะ ไม่ย่นแล้วก็แสวออกมาก็จะพอดีเนาะต้องจับด้วย
ค่ะ ต้องจับช่วยกันจับค่ะ
ทำให้ผ้านะคะ ตึงขึ้นเห็นไหมคะ ก็คือใช้ความเพียรมากนะคะ
หย่อนข้างหนึ่งเป็นบ่ต่อย ต้องดึงไปข้างหนึง
ในการแสวผ้านะคะ
ดึงข้างนี้
ค่ะเดี๋ยววันจะพาท่านนะคะ มาชม พี่ๆน้องๆนะคะ กลุ่มนี้นะคะ
แล้ว
เสียงรถดังนิดนึงนะคะตรงนี้
เสียงรถดังจนกระแทกจนหัวใจจะวายแล้วเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนกันคะตรงนี้ค่ะ
จากตำบลบักดองค่ะบ้านตระกูลชัยค่ะ
อ๋อค่ะแสวผ้านานหรือยังคะ
กี่เดือนแล้ว
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งเนาะ
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งเนาะ
แสวมา ปีหกหนึ่งเหรอคะอ๋อค่ะค่ะ
เออ ค่ะ ปีหกหนึ่งค่ะ
ปีหกหนึ่งส่วนมากจะเป็นแสวเสื้อเหรอคะ
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นแสวเสื้อ
อ๋อแสวเสื้อ แล้วก็ผ้าถุงมีบ้างไหมอะ
ค่ะ ผ้าถุงผ้าถุงยังค่ะนอกนอกจากถ้าถ้าทำของตัวเองใส่เองก็
อ๋อ ยังไม่แสวใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
ทำอยู่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นเสื้อ
แสวเสื้อนี้ราคาขั้นต่ำเท่าไหร่คะที่ทำอยู่
ขั้นต่ำขั้นต่ำก็แล้วแต่บุคคลค่ะ ถ้าเป็นไหมก็จะประมาณพันแปดสองพันขึ้นเนาะ
ค่ะ อ๋อ
ประมาณสองพันห้าได้ไหมได้
ประมาณ ทั้งตัวใช่ไหมเสื้อ เสื้อไหมใช่
เฉพาะเสื้อไหมค่ะ
พันแปดขั้นต่ำเนาะ
ขั้นขั้นต่ำพันแปดค่ะน่าจะ
พันแปดถ้าลายเยอะหน่อยก็สองพันขึ้นใช่ไหมคะ
ก็อยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าเป็นแรกๆนะแพงนะเนาะเนี่ยคนคนคนเขาแซวประจำ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เขารับจ้าง
อ๋อค่ะ
ตัวเองไม่ค่อยได้รับจ้างอะค่ะ แต่น้องเขาทำ
แต่ก็ทำสวยมากนะคะ เห็นไหมคะว่า ผ้าที่จังหวัดศรีสะเกษอันนี้เป็นผ้าฝ้ายใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้าย
อ๋อ ข้างในเป็นไหมเนาะ
ผ้าฝ้ายทั้งหมดค่ะไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ใช่ไหมเป็นฝ้ายทั้งหมดค่ะ
อ๋อค่ะ ก็คือ จะเป็นลายแบบนี้เห็นไหมคะว่า
อันนี้เป็นเป็นลายตะขาตีนตะขาบค่ะลายตะขาบ
ตะขาบตีนตะขาบสวยมากนะคะ ก็คือแสวออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ ค่ะลักษณะ
ก็คือการต่อผ้านี่แหละนะ
การต่อผ้าค่ะ
ค่ะต่อผ้าเป็นแบบอัตลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ลายตีนตะขาบนะ
ตัวนี้ ค่ะ ตัวนี้ใช้ใช้ลายตีนตะขาบค่ะ
วันหนึ่งนี้ทำได้เยอะขนาดไหน
ก็
เสร็จไหมผืนหนึ่ง ต่อแสวแบบนี้นะคะ
ถ้าต่ออย่างนี้วันหนึ่งเสร็จอยู่ค่ะ
เสร็จค่ะ
อ๋อเสร็จ
ค่ะแต่แต่ถ้าทำเสื้อแซวเสื้อตัวหนึ่งนี่ประมาณห้าหกวัน
ห้าหกวัน
คือลายตะขาบอย่างเดียว หรือลายอื่นด้วย
ลายอื่นด้วยค่ะ
มีเป็นเป็นลายต้นเทียนเป็น
ค่ะ
ดอกไม้อย่างเงี้ย
เป็นต้นเทียนเป็นดอกไม้อย่างนี้ค่ะแล้วแต่แล้วแล้วแต่ว่าเขาบางคนเขาชอบลายไหนอย่างเงี้ยค่ะเขาจะสั่ง
ค่ะ อืม อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ก็บอกว่าเออถ้าเอาจะเอาต้นเทียน
ค่ะ
เอาลายดอกไม้ดอกนั้นดอกนี้ก็แล้วแต่เขาสั่งมา
ค่ะ ค่ะ ก็คือต้องมีเวลาทำเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องใช้เวลา
แถวเนี้ยคือใจเย็นนะคะ
ค่ะต้องใจเย็น
ถ้าใจร้อนจะทำไม่ได้เพราะว่าเป็นงานที่
ไม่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 ได้ค่ะ แล้วก็ไม่สวยด้วย
ใช้ฝีมือนะ
ใช่ ขนาดคุยเนี่ยยังยังจะผิดอยู่นะคะ
แล้วต้องมี
เนี่ย
คนช่วยจับอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะต้องต้องมีดึงให้มันถึงจะนั่นนะ
อ๋อมีดึงถ้าไม่ดึงก็คือ
ถ้าถ้าต่อผ้าต้องจับ
ค่ะ
มันไม่ตรงเนาะบางทีมันอาจจะ
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ค่อยตรงค่ะมัน
ค่ะ
มันต้องใช้ไม่ไม่สวยค่ะ
ไม่สวยเท่าไหร่เนาะ ถ้าไม่จับอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ที่ที่เขาเขาทำมาก่อนเห็นเห็นว่ามีมีมีใช้ตัวดึงเนาะก็มีเครื่องมือดึงแต่
อ๋อค่ะ มีเครื่องมือดึงใช่ไหมดึงออกมาแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่เราใช้เข็มอย่างเดียวเนาะ
ที่ที่ ของเราเนี่ยมัน
เข็มกับได้
มันฉุกเฉินต้องใช้แบบนี้อะค่ะ
อ๋อค่ะ
ฉุกเฉิน
เดี๋ยวไปดูน้องฝั่งโน้นนะ
ค่ะเชิญค่ะ
ตรงนี้มาจากบ้านไหนคะ
ค่ะ บ้านดอนค่ะตำบลตาลค่ะ
อ๋อบ้านดอนขาบ้านดอนขานี่ทำพวกแสวมานานหรือยังคะ แสวผ้า
ปีกว่าเนาะหนึ่งปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อปีกว่าอ๋อค่ะ
เริ่มเริ่มปีหกสองค่ะ
เริ่มปีหกสองใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ค่ะ
เอาแบบไหน
ก็คือแสวเป็นเสื้อ
เอาเอาเนื้อหรือเอา
ค่ะ
ของสีเกตใช่ไหม
เอาเนื้อจ้าจ้า
ค่ะ เป็นเสื้อของศรีสะเกษสี
อ๋อค่ะ เท่าไหร่ขั้นต่ำราคาที่บ้านดอนขา
ถ้าเกิดว่าอ่าลูกค้ามีเสื้อมาเองนะคะ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทค่ะ
ค่ะ ห้าร้อยบาท เป็นลายอะไรบ้างห้าร้อยบาท
สองกิโลเนื้อ
ก็เป็นลายเอ่อโซ่ไข่มดแดงเนาะ
สามร้อย
อ๋อค่ะ
โซ่ไข่มดแดง แล้วก็ลายต้นเทียนแล้วก็ดอกไม้ค่ะ
ค่ะ อ๋อลายเชิงเทียน ลายดอกไม้
ค่ะเชิงเทียนแล้วก็ดอกไม้
อ๋อค่ะ
จ้า
แต่ถ้าเป็นผ้าไหมนี่แพงกว่าไหมอะ
ผ้าไหมถ้าเป็นผ้าไหมถ้าลูกลูกค้าเอาเสื้อมาให้เองเราก็จะคิดแค่ค่าได้ค่าได้เส้นไหมนะคะบวกกับค่าเซลล์ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อ ผ้าแสวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้งานที่บ้านดอนขาเยอะไหมแสวผ้าเนี่ย
เยอะค่ะ
ทำทันไหมอ่ะ
ไม่ทันค่ะ
อ๋อ ไม่ทัน
ค่ะ
ได้ได้
ค่ะ แล้วรับเย็บผ้าอะไรด้วยไหมอ่ะ
อ๋อมีตัดชุดนักเรียนค่ะ ที่กลุ่มพัฒนาสตรีบ้านดอนขาค่ะ
อ๋อค่ะอ๋อ ค่ะ ตัดชุดนักเรียน
ตัดชุดนักเรียนเอ่อชุดอนุบาลชุดผ้าไทยอย่างนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วตอนนี้ภูมิใจไหมที่ได้มาช่วยงานที่
อ๋อ
พัฒนาชุมชนโอท็อปของที่ขุนหาญเนี่ยค่ะ
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้มา
อ๋อค่ะ
อ่าเป็น
มาร่วมกิจกรรมเนาะ
ค่ะ มาร่วมกิจกรรมค่ะ
ก็คือช่วยงานครบรอบ 238 ปีจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วผ้าเบญจสีนี่ตอนนี้ที่กำลังฮิตนะคะ เป็นผ้าอัตลักษณ์ของศรีสะเกษนะคะ มีกี่สีคะ
อ๋อมีห้าสีค่ะ
มีสีอะไรบ้างคะ
ก็สีมะเกลือ สีลาว
ค่ะ
สามร้อยยี่สิ
า สี
บ
ค่ะ
ไม้มะดันสี
จ้า
ค่ะ
กุลา
จ้า
ห้าสี
แล้วค่ะ แล้วก็สีลำดวนค่ะ
สีลำดวน
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นผ้าไหมกับผ้าฝ้ายใช่ไหมคะ
ส่วนมาก
ที่ทำหรือเป็นผ้าไหม
ชะ ผ้าฝ้ายฝ้ายฝ้ายค่ะ
ผ้าเบญจสี
ส่วนมากจะฝ้ายจะเอ่อราคาไม่ค่อยแพงค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นไหมก็จะแพงหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ
เม็ดหนึ่งก็บางทีก็เม็ดละพันนะคะ ถ้าเป็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วอันนี้เป็นผ้าอะไรคะตรงนี้
ผ้าทะเล
ผ้าโทเล
ผ้าโทเลของศรีสะเกษนะ
จ้าผ้าฝ้ายนั่นแหละ
ผ้าสมัยก่อนเนาะ
ผ้าสมัยก่อน
ทอมือใช่ไหม
ทอมือจ้ะ
อ๋อ ราคาเท่าไหร่ส่วนมากถ้าเป็นลายแบบ
ถ้าเดี๋ยวนี้ก็
ลายโบราณเนาะ
หกร้อยบาท เดี๋ยวนี้
ผืนละหกร้อยเป็นเชิงสีแดงแบบนี้เนาะ
คนละหกร้อยเจ็ดร้อยจ้าจ้า
อ๋อค่ะ
ถ้าทอมือมัน
ที่บ้านไหนคะเนี่ยผ้าของที่บ้านไหนแบบ
บ้านไหนหม้อคะหม้อบริจาค
อ๋อค่ะ
มันมีมีทุกบ้านนะคะ
มันมีทุกบ้าน
เป็นผ้าที่บริจาคมา
บริจาคคนละชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
จ้า
แล้วก็มารวมกันแสวแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
มารวมกันแซ
ค่ะ เป็นความสามัคคีนะคะ
จ้า
ก็คือที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็จะมีสีเผาไทยนะ ก็คือเขมร
จ้า
ลาว สวย
สวย
เยอด้วยเนาะพี่เนาะ
เยอะ
จ้าจ้า
ค่ะเยอด้วย เจ้าจะทำให้จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยค่ะ ใส่ผ้าสิ้นกันเนาะผ้าถุงค่ะเพราะว่าเป็นชนเผ่าโบราณนะคะที่มีการทอผ้าใช้เองเนาะ
จ้าผ้าถุง เผาโบราณแต่เลย จ้าจ้าใช้เอง
คือสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีเครื่องจักรค่ะ
สมัยก่อน ไม่มีจ้ะ
ก็คือ
ทอเอง
เสร็จจากพวกนาข้าวเนาะ
จ้า
ก็จะมาทอผ้าถุงกันผ้าสิ้นนี่แหละค่ะ
ก็จะมาทอผ้าถุง
ภาษาไทยเนาะ
จ้าเลี้ยงไหม
ค่ะมาทอไว้ใช้เองนะคะ
เป็น เป็น
จ้า
เลี้ยงหม่อนไหมนะคะ
เลี้ยงมันไหมเองจ้ะ
ค่ะ
เลี้ยงหม่อนไหมเองทอผ้าไว้ตัดเสื้อตัดผ้าถุงค่ะ
แล้วรุ่นพวก น้องๆพี่ๆได้เลี้ยงไหมคะตอนนี้เลี้ยงไหมไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ช่วงนี้
ทำเป็นไหมคะผ้าไหม
ทำ ผ้าไหมไม่เคยทำค่ะ เคยทอผ้าป้ายอย่างนี้กับกับแม่อะค่ะ
อ๋อ ค่ะก็คือรุ่นพ่อแม่สมัยก่อนเนาะทำ
ใช่ค่ะเคยเคยช่วยแม่อยู่แต่แต่ให้ทำเองทำไม่เป็นนะคะ
ค่ะอันนี้เคยทอผ้าไหม เลี้ยงไหมอะไรไหม
ตัวเองเคยจะ
อ๋อยังค่ะ
บ้านดอนคา
ยังไม่
ยังไม่เคย
ทำไม่เป็น
เคย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทำไม่เป็นไม่เคยทำค่ะ
อ๋อค่ะ เห็นไหมคะว่า
ส่วนมากส่วนมากจะตัดเย็บแล้วก็เซลค่ะ
อ๋อค่ะเห็นไหมคะว่า รุ่นสมัยใหม่นี่ก็จะทำผ้าไม่เป็นนะส่วนมากนะ
มีบางคนก็
ค่ะ เพราะว่าเป็นการทำที่ยากเนาะทอผ้าเนี่ย
บางคนก็ทำ จ้า
ค่ะทอผ้าเนี่ยยากถ้า
ค่ะเพราะว่าต้องเลี้ยงหม่อนไหม
ถ้าเป็นผืนผืนเดียวสีเดียวอย่างนี้มันง่ายหน่อย แต่ถ้าเป็นลวดลายก็ยากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตำบลนกสูงก็จะทำเยอะอยู่ก็ทอนะ
เปียหรือ
มัน
ค่ะ
บ้านกระเบาบนก็จะทอเยอะ
เป็นเป็น เป็นหมู่บ้าน
เห็นไหมคะว่าการแสวผ้าแสวเสื้อแสวผ้าถุงเนี่ยนะคะ ต้องใช้ความอดทนมากนะคะ แต่ที่จังหวัดศรีสะเกษส่วนมากก็
No
มีความอดทนสูงเนาะ
เอา
ค่ะ
เอา
ทำให้ กลุ่มสตรีของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
สตรีจ้ะ อืม
มีความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีความยั่งยืนนะคะ ในอาชีพนะคะ แต่ละท่านนะคะเห็นไหมคะ วันนี้มีความภูมิใจอะไรบ้างคะที่ได้มาทำผ้าให้จังหวัดศรีสะเกษเรานะคะ
ก็ได้เป็นจิตอาสา
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ได้ให้ความร่วมมือในเรื่องความสามัคคีกันนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
มาช่วยกันเนาะร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
คนละเล็กละน้อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ลายเพิ่มเติมได้
ได้
ค่ะ
ได้
มีความ
ได้
ได้
รู้ด้วยได้ความ
มีความรู้ได้
ได้ความรู้เพิ่ม
รู้
ทักษะ
ขึ้น
ค่ะ
ได้ทักษะเพิ่มขึ้น
ได้มาเจอเพื่อนๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ได้ได้เปลี่ยนความรู้กันจ้ะอืมได้ลายเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าแต่ละท่านก็มีความเพียรมากนะคะ ในการทำผ้าแสวนะคะ ที่จะไปออกงานที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะวันที่สิบเก้านะคะ
ค่ะ ยี่สิบเก้ายี่สิบ
ค่ะสิบเก้ายี่สิบเป็นงานฉลองนะคะ จังหวัดศรีสะเกษครบรอบ 238 ปีนะคะ วันนี้วันก็ได้พาท่านนะคะ มาชมการแสวนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจนะคะ พี่ๆน้องๆที่
เลื่อนมาอีก
พัฒนาชุมชนด้วยนะคะ วันนี้วันขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านไว้โอกาสหน้านะคะ วันจะได้พาท่านนะคะ มาชมการแสวแบบนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ